หลังจากเดลิเมลสื่อของอังกฤษรายงานว่ามีเจ้าหน้าที่อย่างน้อยหนึ่งคนในโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังอย่างลอนดอนคลินิกสถานที่ที่เจ้าหญิงเคทพระชายาของเจ้าชายวิลเลียมเข้าไปรักษาตัวโดยพยายามที่จะดูบันทึกการรักษาตัวของเจ้าหญิงเคทหลังเข้ารับการผ่าตัดช่องท้องในวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมาและต้องพักรักษาตัวอยู่อีกสองสัปดาห์ก่อนจะกลับมาพักฟื้นต่อที่พระตำหนักส่วนพระองค์ค่ะโดยสำนักงานคณะกรรมาธิการสารนิเทศหรือ ไอ ซี โอ ยืนยันว่าทางสำนักงานได้รับรายงานว่าเกิดการละเมิดขึ้นและกำลังประเมินข้อมูลที่ได้รับมาเพื่อเริ่มการสืบสวนดังกล่าวค่ะขณะที่นายอลัสเซลประธานเจ้าหน้าที่บริการของลอนดอนคลินิกออกแถลงการว่าลูกจ้างทุกคนตระหนักดีถึงหน้าที่ทั้งส่วนบุคคลวิชาชีพจริยธรรมและทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการรักษาความลับของผู้ป่วยพร้อมย้ำว่าเรามีระบบดูแลการจัดการข้อมูลของคนไข้และในกรณีที่เกิดการลุกล้ำใดๆจะมีการสืบสวนตรวจสอบและใช้มาตรการทางวินัยอย่างเหมาะสมค่ะอย่างไรก็ตามสำนักงานพระราชวังเคนซิงตันระบุว่ารายงานข่าวดังกล่าวถือเป็นเรื่องของลอนดอนคลินิกค่ะ